สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันนะครับ ใน map ติดคุกนะครับ แล้วก็อยู่ในเกาะร้างติดคุกนะครับ แล้วก็อยู่ในโจรสลัดนะครับทุกคนตกลงวันนี้เราไปเล่น map อะไรครับ
ชื่ออะไรนั่นน่ะ
โอเค ที่พูดมาต้นคลิปถือว่าเอามาครับ
Escape the Castle Fortress Obby ค่ะ
ใช่ครับโอเคตอนนี้อยู่ใน map กระโดดนะครับใช่กระโดดป่ะแต่ว่าตอนนี้อยู่ใน map ออกจากบ้านผีสิงหรือว่าอะไรของร้านที่แบบเป็นออกแนวแบบEscape
กระโดดกระโดด ลุก
the Castle Fortress นะครับผมก็คือหนีออกจากปราสาทนะปราสาทนี้ก็มันก็ค่อนข้างจะหลอนๆนะครับต้อนรับธีมแนวฮาโลวีนหน่อยกันเพราะมันดูหลอนๆดีผมก็นับเป็นฮาโลวีนแล้วกันมาเดี๋ยวจะคุยกับคนนี้ก่อนแล้วกันนะเฮ้ยอยู่กับหมิวพี่พิกีนะครับถ้าถามว่าทำไมเป็นหมิวเพราะว่าหมิวจะมาเฉพาะ
เย่
Roblox นะครับผม Minecraft ไม่มานะครับโอเคมา
เฮ้ยไฟดูคลิปค่ะ
คนนี้เขาบอกว่า การบอกว่าต้องทำลายมันนะแล้วก็ออกไปจากที่นี่
ไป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 
เอ้า แล้วตรงนี้ไปไม่ได้เหรอ
นี่ไงเออเราขอบมา
แล้วทำเพื่ออะไรวะตรงนี้อะไรเนี่ยโอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยหมิว
โอ้โห
เอ้ยมีนี่หาด้วยเหรอฮึบ
โอ้โห โคตรง่าย easy ว่ะ
โอเคครับ
มายังนนท์
เอ้ยผมว่าไม่น่าเอ้ยเฮ้ยบั๊กตาย โอเคไปครับมาตอนนี้อยู่ปราสาทอะไรสักอย่างนี่แหละตอนนี้คือชอยเพกเฮ้ย
ขึ้นบันได ก็
checkpoint
ชอยเพก checkpoint ตัวนี้ไม้ผลักแน่นอน
โอ้ย
เออ
มันบั๊กไอ้ ฮึบ โอ้ยหมิวมันตกเพราะหมิวอ่ะเห็นไหมเพราะหมิวคนเดียวครับหมิวคนเดียวนั่นแหละ
ชอบอ่ะเลย
ทำไม่ได้อย่างนี้สิ
ว่าจะกลับไปแกล้งทำไม
มาครับ
เฮ้ยรอด้วยว่าจะกลับไปแกล้ง
เฮ้ยหมิวรอนานแล้วนี่คือปราสาทแล้วเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่ากระโดดไปกระโดดเข้าไปในกาดเฮกาดเฮหัวของกาดเนาะแล้วก็นั่นแหละอย่าให้ไอ้นี้ไป
นี่ไง ง่ายวะหุย อัศวิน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 ้
โอ ยเฮ้ย
เออโดนตีไม่ตายแต่ต้องรีบวิ่งมา
ตอนแรกว่าจะเป็นฮาโลวีนไม่ใช่ฮาโลวีนแล้วไป
เปลี่ยนตีมทันที
ตัวนี้เขาบอกว่าโอ้โหแป๊บนึงเสียงเปิดกล่องไหมครับ โอ้ยไอ้ไก่โดนไก่ฆ่า เอาไก่โดนกล่องกินมาครับเปิดกล่องไม่ใช่เฮ้ย เราไปเปิดทำไมวะเขาบอกว่าหากุญแจหนึ่งในกล่องเนี่ยมันจะมีมันจะมีนี่อยู่หมิวมันจะมี
เนี่ยเจอแล้ว
ไก่คือใครวะหมิวคือไก่เหรอ
ใช่
ทำไมเป็นไก่อ่ะโอ้ยปิดกล่อง โอเคแล้วไงต่อ
แล้วเราต้องเอากุญแจ
โอ้ยกุญแจไงครับ
กุญแจอยู่กล่องกุญแจอยู่กล่องนี้ปะจะได้ yellow key มายัง
อ๋อนี่ไงมีแล้วนี่หว่าใช่มีแล้วไป
ไปเปิดให้ด้วย
ทางนี้เฮ้ยเป็นไก่ก็สบายดีเหมือนกันนะหมิวดูดิเฮ้ยไปโอ้ไก่ปีนบันไดไก่
ทางนี้เหรอ ไปดูไก่ตำปีดิไก่ตำปีมันน่ารักมากเลยไปดู
เร็ว let's go โอ้ยทำไมมันบั๊กเนี่ยโอ้ยไก่กระตากมา
เฮ้ย
ครับหมิวตัวนี้กระโดดมาเลยไก่น้อยประจนภัยมาครับมาแล้วครับมาด่านต่อว้าเฮ้ยกลายเป็นคนแล้วกลายเป็นคนแล้วไก่มันอาจจะเดินสั้นหรือเปล่า
ไหน
มาไปว่าเมื่อกี้ตายเพราะอะไรตายเพราะไก่ ไปวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ
ไปไปไป
ตรงนี้พื้นแตกแน่นอนไม่ใช่เหรอสับสวิตช์ป่ะ
โยกโยกโยกคันเอา
กด E รีบวิ่ง
ไปไปดูไก่ด้วยไก่นำหน้าแกกับแพ็คไก่อุ้ยโอ้โห
อัศวิน อัศวินอย่าให้มันตีอัศวินวิ่งไปครับโอ้ยตอนนี้อยู่ข้างนอก
Hello, motherfucker.
เร็ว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 ไก่รออยู่ไก่รออยู่โอ้ยไก่เจ็บไก่เจ็บ
โอ้กับดักนี่แกงงมากเลย
ไม่ชอบไง
ไม่ใครมันจะตายกับดักมันธรรมดาก็แค่เราอย่าไปเหยียบแค่นี้ครับไป
ไงแกเรายังไม่ตายเลยแม้เรายังอยู่ล้างไก่อยู่
เดี๋ยว
อ้าวลงไปทำไง
ทำไมมันตกวะแล้วตรงนี้
โอ้โหอัศวินข้างล่าง
อย่าไปกลัวหมิว นี่อย่าไปกลัววิ่งมาแบบนี้หมิวเข้าใจไหมวิ่งไปแล้วครับเอา
มาแล้วเออเออเป็นไก่ก็สนุกดีเหมือนกัน
โอเคตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวอันนี้โปรโมทช่องใช่ไหมอย่าไปติดตามนะครับติดตามช่องดีซีโร่พอมา
อ๋อ ยังไม่ติด ไป
โดดขึ้นด้านบนแบบง่ายจังไม่รู้ว่าไปคือแมปเก่าหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วไม่หมิวจะตายวะเฮ้ย
ไปเดินเลย อืม กำลังจะได้แกล้งแกเลย
นี่ไม่ได้กินเลย
เฮ้ยนี่ทางนี้ปะใช่ใช่ใช่แหละ
โอ้โห คลิปนี้รวดเร็วครับง่ายๆสบายๆ
โหโคตรง่ายอ้าโหโคตรง่ายโหโคตรง่าย
โหโคตรง่าย
ยาวไก่แตกไปแล้วทุกคนเห็นไหมครับด้านล่างเป็นลาวานะครับกลายเป็นไก่ต้มตอนนี้เขาบอกว่าดูดิดูกับดักนะบนหัวน่ะเอาแป๊บนึงอ่านก่อนกับดักบนหัว
เออ เที่ยว
อ๋อนี่ไงเอาง่ายคือหมิวคือบนหัวมันจะมีกับดักอยู่นะครับเห็นไหมไปก็คืออะไรอย่าแตะพื้นหมิวใช่ปะ
ไหนนะ ไปเอา
โอ้ยหมิวมันจะหมายความว่าคืออย่าตกพื้นครับผมถ้าตกพื้นเมื่อไหร่คือกับดักมันจะทำงานถ้าตกคนหนึ่งคือตายหมดอ่ะ
ตกนี้ไหมนะไป ถึงก่อนแล้วก็ค่อยตกดีกว่าเฮ้ยดูปลาอะไรอะ
ได้เลยนะครับเนี่ยโอ้ปากเลยไม่รู้ตอนนี้เขาบอกว่าว้าวดูวัดนี่ดิมันสุดยอดมากเลยนะมันคือวัดเหรอ
วัดเหรอ
มันบอกว่า temple มันจะหมายความว่าวิหารหรือเปล่า
วัดเหรอ ใช่อาจจะแบบเฮ้ยดูสิ่งก่อสร้างนี้ว่าแบบ
มานี่คืออะไรอะเรือเหมียวไป
เฮ้ย
เอานั่งด้วยเหรอเฮ้ยไป
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เอ้ยยังรอดผมยังรอดครับผมยังรอดเฮ้ยรอดป่ะเหมียว
เย่
โอ้ย
เราตาย
โอ้ยรอดเหมือนไม่รอดโอเคถือว่ารอดแล้วกันแต่สภาพเหมือนจะไม่รอดเฮ้ยอัศวินอย่าครับ
โอ้ยอัศวินอย่า
โอ้ยอย่าตีอ๋อคืออะไรอ่ะเอาเข้ามาเหมียวเข้ามารีบเหรอสักพักขังตัวเองจบ
จะไปขึ้นถึงไหนเนี่ยอันเนี้ย
ชั้นบนสุดดาดฟ้าแน่นอนไม่ใช่ดาดฟ้าบนปราสาทน่าจะใช่
อ่านจะไปถึงแล้ว
ไปมีอัศวิน
โอ้โห
ตัวนี้อ่านก่อน
หัวกะโหลก
เขาบอกว่าตรงนี้มันน่ากลัวนะถ้าคุณเห็นโครงกระดูกเนี่ยให้กระโดดขึ้นไปบนหัวมันมันบอกอ่ะ
โอ้โห ต่อนะเฮ้ย
โอ้ยเอาห้ามเหยียบเหรอก็นึกว่าให้มันเหยียบก็นึกว่าให้เหยียบเหมียว
โอ้
เหยียบเลยไปโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยยังไม่ได้โดนทับเลย หมิวอย่า
ไม่เราเหยียบไงเราเหยียบให้แก
เอ้ยหมิวเอาคนด้านหลังหมิวเอาคนด้านหลัง <laughs> ไป เดี๋ยวมันผ่านแล้วเราตายเองนะหมิว <laughs> โอเค checkpoint ไป
ไป
เอ้ยของกระดูกไป
โอ้ยตกอ่ะ
ไป โอ้ย
เขาบอกถ้าเจอคุณก็ดูให้ยืนบนหัวมันเหรอ
เขาบอกว่าใช่เขาบอกให้ยืนบนหัวโอ้โห
เฮ้ยกระโดดเหยียบเฮ้ยสนุกอ่ะอันเนี้ยกระโดดเหยียบน่ารักมากเลย
โดดไปเลย
อ้าว
รออีกทางหนึ่งโอ้
ตายดู
โห โอ้ยทำไมว้ามาว่าผมน่าจะโดนแกล้งแล้วว่ะเฮ้ยเราขอโทษนะที่เราแกล้งเมื่อกี้
เอ้า
<laughs> อยากกดนะครับนี่
ดูหนุบหนิบเลยอ่ะเฮ้ยอินิชาไปอินิชาอินิชาไปอินิชาไปแล้ว
เฮ้ยปล่อยมันไปให้มันไปก่อนให้มันไปเดี๋ยวมันตายแล้วมันก็มาแกล้งเรา
เออ เอออินิชา
หวัดดีเดี๋ยวทอยมาว่ะทุกคนอาจจะเป็นนักร้องนะครับเป็นศิลปิน
ขึ้นถึงแล้วอ้าว
ถึงก็
เออ
รอด้วยรอด้วยเฮ้ยอย่ากดนะเฮ้ยขอร้องแหละอย่ากดอย่ากด
ไหวไหม
โดนอยู่โดนอยู่โอ้ยในที่สุดผมก็ผ่านไม่ได้ครับสักพักโดนกดปูมไม่ใช่
มามาเร็ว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 รีบหมุนมา
อุ้ยไม่ไปไปไป
อุ้ย
โอ้ย นึกว่าพื้นมันจะหักเอ้ยไหนนิชาอยู่ไหนขอสักซอบดิ
อินิชาตัว อินิชาตัวป่วนอยู่ข้างหลังเราอินิชาตัวป่วน
อ้า จะแกล้งไอ้นิชาเฮ้ยอย่านะอย่านะนิชาไม่เอาแล้วไม่เอาพอพอพอเฮ้ย
อินิชาอีเวน
ไม่อันนี้โดนเอง
โอ้ยว่ะ
โดนแน่ว่ะหมิวโดนแน่ว่ะ
เร็วรีบไปเลยรีบไปเลยโอ้ยอินิชา
รีบ
อินิชา
เฮ้ยหมิวผ่านได้หมิวต้องอยู่ริมหมิวอยู่ริมอยู่ริม
ลืมลืมเหรอ
ริมริมเลยเออเฮ้ยนิชามัน
<laughs> Yeah, boy.
ทำอะไรเราไม่ได้โอ้ย โอ้ยไอ้กระดูก นี่บอกเลยนะนิชา
บอกเลยนะ
โอ้ยยืนข้างๆหมิว
บอกเลย
ยืนริมริมริม
บอกเลยนะนิชาอินิชาแล้วอินิชาเอาละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเช็คพอแป๊บ
อ่ะกูพิมพ์ไปเลยนิชา
โอ้ผมว่าอยู่กับนิชายาวๆน่าจะโดนยาวอ่ะ
เฮ้ยขี่ม้ากันเถอะนนท์
เฮ้ยขี่ม้า อย่าให้มัน
ซ้อนได้ไหม
ไปฝั่งนู้นนี่ไปฝั่งนู้นไปออกกระโดดมา ไป
ล่าสุดขี่ม้าแล้วขี่ไปไหนวะ
โดดไปโดดไปเดี๋ยวนิชาตามมาครับ
ชานันนิชาจะจำชื่ออินิชานี้ไว้
เฮ้ยอันนี้แตกไปน่ะแตก
เฮ้ย นอนนอน
<laughs> เร็วๆมา
รู้ไหม ไปเถอะอย่าไปสนใจนิชาเลย โอ้ยมาบ๊ายบายนะไว้เจอกัน
เหยียบหัวแตกตรงนี้อะไรน่ะโดดลงเหรอใช่เหรอใช่ใช่
เปอร์เหรอ
อ้าวอ๋อเออเข้ามาแล้วโดดไปทำไมวะรีบไปก่อนที่นิชาจะตามมา
จริงๆแล้วรีบรีบรีบก็รีบขึ้นดิวะ
เฮ้ยนิชาตามมาแล้วไม่ใช่ ไป
นิชาทำไมทุกคนดูกลัวเอ้ย
มีต้องรีบจบแล้วมีต้องรีบจบไปไปเออเพื่อนครับ
อัศวิน เออไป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 
โอ้
หมดรูป
ไปเฮ้ยมังกรทุกคนมังกร
เฮ้ยมังกร
โอ้ย ต้องทำไงอ่ะแป๊บนึงคุยกับกันมันบอกว่าดูมังกรนะมังกรไฟ take over แป๊บนึงมันจะหมายความว่าให้ไปทางอื่นเหรอ
นี่นี่นี่ได้แล้ว
อ๋อ ดูแล้วก็คือแบบว่านี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เออนั่นแหละใช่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 
ทางเห็นปะ
เอ๊ะ มันบอกดูมังกรนั่นนะอย่าให้มันพ่นไฟใส่เราได้ผมไปด้วยเดียวเลยครับ2บล็อกโอ้ย เพราะว่าหมิวน่าจะตายนะโอ้ยไม่ตาย เฮ้ย โอเค ลาก่อนนะมังกรจังไปครับ ไปต่อไปสู้กับอัศวินโอ้ย
จ้ะ เออ
เหยียบหัวสักทีดิหมิว
อัศวินรัตติกา
เหยียบหัวสักทีโอ้ย เอาหน่อยเออไปไปใกล้จบยังลุงนี่บอกว่าเอาริเวอร์ลงนะเพื่อเปิดประตูยักษ์โอ้ยไป
ใกล้แล้วแหละ
อันนี้ไม่น่ายากแล้วเดี๋ยวนิชามานิชา
ไป นิชาก็หายไปแล้ว เอ้ยตาย
ออกเซิร์ฟยังเฮ้ยนิชา
นิชายังไม่ออกเซิร์ฟนิชา
ยังอยู่ไหมออกไปแล้วนี่
นิชายังอยู่ออกแล้วเหรอเออออกแล้วว่ะนิชาทำไมทุกคนไปเลยกับนิชา
โอ้ย เฮ้ยนิชาออกเซิร์ฟไปแล้ว มันต้องไปทางไหนทางนี้ไป
อ๋อขึ้นมานะอัศวินมันบล็อกทาง
Let's go โอ้ยเกือบ
ยากอ่ะยากจริงอันนี้
ไม่ยากหมิว
ยาก
โอเคมาถึงจุดหนึ่งอะมาเดี๋ยวรอก่อนไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ยก็ไม่มีอะไรนี่ เอ้าตายห้ามเหยียบ
โอ้ยอะไรอัศวินมันบล็อกอ่ะแม่งโง่ AI โง่
โอ้ยหมิวตายเพราะอัศวินได้ไงวะมารอหมิวก่อนนะครับ
ไม่มันออกบล็อกทางเว้ย
เฮ้ยไม่ไหนจบน่ะ
จริงเฮ้ย
เฮ้ยนี่น่าจะจบแล้วไม่บอกให้ค่า20ตัวมาคนละคิวป่ะหมิวมันรวมกันป่ะตอนนี้หมิวเท่าไหร่
สาม
ตอนนี้6อะ
หก
เออมันน่าจะด้วยกันเอา10
ได้ด้วยกัน
ฮะ
ไม่ได้ด้วยกัน
เอาเหรอ
โอ้
โอ้ยเยอะเยอะ17แล้วครับ17แล้ว
ย เรา11เอง
เอ้ยผ่านแล้วแต่ โดดลงไปแล้วอยู่เท่าไหร่อะ
ตีขนาดนี้ไปเล่น Minecraft ไหม
ผ่านยังเอ้ยเฮ้ยไอ้แน่เฮ้ยขอต้อนรับสู่ทางออกแล้วก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแน่เป็นไงสำหรับแมปปราสาทนะครับหนีออกจากปราสาทนะครับนี่เป็นไงบ้างก็ข้างหน้าอยากให้เล่นอะไรทุกคนลองคอมเมนต์มาเลยนะครับกดไลค์คลิปนี้เยอะๆเลยนะครับผมโอเคบ๊ายบายแล้วไม่โผล่แมปอื่นเฉยโอเคครับบ๊ายบายนะกดติดตามกดกระดิ่งด้วย
หืม หก